สวัสดีค่ะ วันนี้ตุ๊กก็พาทุกท่านมาอยู่ที่รีสอร์ทนะคะ ที่เปิดดำเนินกิจการอยู่นะคะ แล้วก็สร้างอยู่ในแหล่งใจกลางแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกนะคะ ตรงนี้มีพื้นที่หนึ่งไร่หนึ่งงานหกสิบตารางวา มีรีสอร์ทอยู่ทั้งหมดเจ็ดหลังนะคะ แล้วก็มีบ้านพักของท่านเจ้าของอยู่หนึ่งหลังนะคะ พิกัดตรงนี้นะคะ อยู่หมู่หนึ่งตำบลสาริกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ก็เดินทางเข้ามาจากถนนเส้นนางรองสาริกานะคะ เข้ามาเพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะพาทุกท่านเข้าไปดูบริเวณด้านในกันนะคะ ก็มาเริ่มจากทางด้านหน้าของรีสอร์ทเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนด้านหน้าของรีสอร์ท เป็นถนนที่กว้างมากนะคะ เดินทางสะดวกมาก แล้วก็ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก ร้านอาหาร ร้านค้า แหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ห่างจากเขื่อนขุนด่านเพียงแค่ประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ พอเข้ามานะคะ ส่วนแรกที่เจอเลยจะเป็นลานจอดรถสำหรับลูกค้านะคะ สามารถจอดรถได้หลายคันมาก ตรงนี้เจ้าของบอกว่ามียอดจองไปจนถึงปีหน้าเลยนะคะ เจ้าของขายพร้อมกับยอดจองของลูกค้าเลยนะคะ อ่า ก็รีสอร์ทจะมีทั้งหมดเจ็ดหลังด้วยกันนะคะ เจ้าของปล่อยเช่าในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อวันนะคะ ตรงนี้นี่นะคือนะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นโซนที่เป็นรีสอร์ททั้งหมดเลยนะคะ อย่างวันนี้ที่เรามานี่นะคะ ก็เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ รีสอร์ทก็เต็มทุกห้องเลย จะมีเจ้าของเหลือไว้ให้หนึ่งห้อง หนึ่งห้องเท่านั้นนะคะ ที่ จะให้เข้าไปถ่ายข้างในเพื่อทำการรีวิวนะคะ ให้ทุกท่านได้เห็นกันนะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในนะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่า ที่เจ้าของปล่อยเช่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทตรงนี้มีอะไรบ้างนะคะ เปิดประตูเข้ามาก็จะมีเตียงนอน มี ตู้เย็นนะคะ มีทีวี มีโซฟา แล้วก็ เดี๋ยวไปดูในโซนห้องน้ำกันนะคะ นี่ตรงนี้จะเป็นที่วางของนะ ก็จะมี เหมือนรีสอร์ททั่วๆไปนะคะ ห้องน้ำก็จะแยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ตรงนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าในห้องที่เป็นในโซนของรีสอร์ทนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นวิวแล้วก็บรรยากาศรอบๆของรีสอร์ทนะคะ จะเห็นเป็นวิวเขานะคะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนั้นนะคะ จะเป็นคาเฟ่ที่กำลังจะเปิดใหม่ต้นเดือน ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะเหมาะมากเลยนะคะ ลูกค้า เพราะว่าอยู่ในแหล่งใจกลางแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายก แล้วก็ช่วงวันหยุดเนี่ยก็คือยอดจองเต็มตลอดนะคะ อันนี้ตุ๊กคือในฐานะที่เป็นคน ขายที่ดินขายอสังหานครนายกนะคะ ก็ จะรู้เลยนะคะว่าโซนสาริกานี้ที่พักจะ เต็มทุกวันหยุดทุกเสาร์อาทิตย์เลยนี่นะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นที่คาเฟ่ ที่กำลังจะเปิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโซนนะคะ เพราะว่าฝั่งนู้นจะเป็นสี่หลัง แล้วก็มีฝั่งนี้อีกสามหลังนะคะ ที่เป็นรีสอร์ทในสวน ที่เป็นรีสอร์ทก็จะให้ความร่มรื่นร่มเงานะคะ ก็เจ้าของได้ตกแต่งเป็นสวนหย่อม ไว้ให้บรรยากาศร่มรื่นร่มเงาน่าพักผ่อนน่าอยู่นะคะ ตรงนี้นะเกิดใครเข้ามาก็มาสานต่อกิจการได้เลยนะคะ พร้อมกับยอดจองของลูกค้า ได้เลยนะคะ ตรงนี้ที่เจ้าของบอกขายเพราะว่าท่านเหนื่อยนะคะ ดูแลไม่ไหวนะคะอ่าอันนี้เป็นทางเชื่อมจากรีสอร์ทไปหาตัวบ้านนะคะ ระบบน้ำระบบแท้งน้ำระบบอำนวยความสะดวกตรงนี้นะคะ มีพร้อมให้ทุกอย่าง อันนี้จะเป็นในตัวบ้านของเจ้าของนะคะ แกก็จะใช้เป็นที่เก็บของที่ใช้ในในรีสอร์ทนะคะ นี่ตรงนี้แกจะเป็นที่ใช้ไว้สำหรับเก็บของ ที่เอาไว้ในรีสอร์ทนะคะ พวกที่นอนผ้า เอ่อผ้าเช็ดตัวอะไรแบบนี้นะคะ นี่
โอเค อันนี้ประมาณสองปีกว่าแล้วนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นเป็นบริเวณในส่วนตัวบ้านของเจ้าของนะคะ อันนี้บ้านเลขที่ตองเจ็ดเนาะ
ตองเจ็ด
อ่าค่ะ
รีสอร์ทเก้าหนึ่งเก้า
อ่า อ่า ถ้าเป็นเอ่อของรีสอร์ทนะจะเป็นเก้าหนึ่งเก้า ตรงนี้ก็เป็นตองเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านของเจ้าของเนาะ
เล็กไหม เล็กมาก
อ่า นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวบ้านนะคะ ตัวบ้านที่ท่านเจ้าของได้ใช้พักอาศัยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนาะ นี่ ตรงนี้นะคะจะมีเป็นสามห้องนอนสามห้องน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นในโซนของห้องครัว แล้วก็มีห้องน้ำด้านนี้นะคะ นี่
เอานี้ไว้เลี้ยงแมว
อ่า นี่ค่ะ ก็จะมีแยกห้องเปียกห้องอาบน้ำนะคะ อ่า นี่เป็นห้องครัว
ในเตายังไงนะ
นี่นะคะ มีอะไรนะฮูดดูดควันนะคะ นี่ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ
อันนี้จะเป็นห้องนอนของคนเอง
อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ หนึ่งห้องนอนนี่
ห้องนอนแปดเหลี่ยมค่ะ
อ่า แปดเหลี่ยมนะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวเนาะ ทุกอย่างที่อยู่ในนี้คือเจ้าของให้หมดเลยนะคะ ใช่ไหม ใช่ไหมพี่ ทั้งเตียงทั้งอะไรอะไรให้หมดเลยเนาะ อ่า ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำที่เราเห็นเมื่อกี้ไหมคะ อ๋อไม่
ไม่ใช่
อ่า อันนี้ก็จะเป็น อ่า ห้องน้ำแยกโซน โซนเปียก โซนแห้งนะคะ นี่แบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนึงเนาะ You want to buy honey?
Ah, uh, no, I never said I want to buy.
Yeah.
But it's very interesting.
Yeah.
What's with the arrangement, honey? Why bedroom in the middle?
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนจริงๆแล้วโซนมาเป็นห้องเก็บของ
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ แต่คือว่าตอนนี้ก็คือว่า
เป็นห้องเล็ก
อ่าไม่ได้ใช้งานเจ้าของก็เลยใช้เป็นห้องเก็บอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับในอ่าในในในรีสอร์ทนะคะ แล้วก็อีกตรงนี้อีกห้องหนึ่งนะคะ ก็ตรงนี้หลังนี้จะมีสามห้องนอนก็ห้องนอนนี้อ๋อเข้าได้ใช่ไหมคะอ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ
ประตูออกนี่ได้แล้วก็ทางนี้
นี่ อ่าก็ออกฝั่งนี้ก็ได้นะคะ ออกไปหาสวนฝั่งนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะออกไปฝั่งนี้ก็ได้นะคะ นี่ วิวเขาเลยนะคะ เปิดหน้าต่างวันนี้ไปเห็นวิวเขาสวยงามชัดเจนมากนะคะ
Oh, okay.
อ่าอันนี้จะเป็นห้องน้ำในตัวนะคะ นี่ก็จะเป็นแยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะ นี่ยังใหม่อยู่เลยนะคะ น่าสนใจมากเลยนะคะ พื้นที่หนึ่งไร่หนึ่งงานหกสิบตารางวาสามารถ มาดำเนินกิจการได้เลยนะคะ แล้วก็แปลงนี้นะคะอยู่ใกล้กับ สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกนะคะ น้ำตกนางรอง น้ำตกสาลิกา เขื่อนขุนด่านนะคะ ก็คือใครที่มาลงทุนจุดนี้นะคะ ถือว่า เป็น รีสอร์ทที่น่าลงทุนมากนะคะ เพราะว่า ตามไม่นี่นะคะลูกค้ามักจะพักอยู่แถวโซนนี้นะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับรีสอร์ทแปลงนี้นะคะ พื้นที่หนึ่งไร่หนึ่งงานหกสิบตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ พร้อมกับกิจการรีสอร์ทแล้วก็ทุกอย่างในบ้านหลังนี้เลยนะคะ ก็ พร้อมดำเนินกิจการต่อได้เลยนะคะ ราคาตรงนี้นะคะสิบเก้าล้านบาท ค่าโอนค่าภาษีคนละครึ่งนะคะ นี่นะคะฝากติดตามด้วยนะคะ ก็สามารถนัดชมนะคะได้ที่เบอร์ศูนย์แปดศูนย์นะคะหกหนึ่งหกหนึ่งแปดศูนย์หกนะคะ สวัสดีค่ะ